สบายดีพี่น้อง อยู่ลาว อยู่ไทย อยู่ต่างประเทศ มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศฝนตก เดี๋ยวมื้อแลงบ่าวชัยสิไปเยื้องกบพี่น้อง เยื้องเขียดเด้อ เดี๋ยวบ่าวชัยสิถ่ายเบิ่ง ถ้ามันแจ้งก็สิถ่ายให้เบิ่ง ถ้ามันบ่แจ้งแล้วก็บ่ได้ถ่ายเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนได้ตอนเช้าเลย บรรยากาศพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวบ่าวชัยให้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกรินๆ เป็นตานอนม่วนพี่น้อง ตานอนเย็น แต่บ่าวชัยนี่นอนบ่หลับเลยพี่น้องเอ้ย อยากไปเยื้องกบเยื้องเขียดเลย กางกบกางเขียด บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงกว่าพี่น้อง ใส่ปลาเขาอีกนั่นดิ ฮะ ปลาพี่น้อง ฝนตก เขาเอาปลามาให้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอาปลามาให้ เพิ่นไปใส่มอง ห่าน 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 ห่านสองโตพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกเฮา บรรยากาศ มาเด้อพี่น้อง ไผอยู่ไทย อยู่ต่างประเทศ คิดฮอดบ้านเฮามาเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศลาว ประเทศลาวก็มีธรรมชาติเย็นอยู่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ชื่นใจ นี่แหละวิธีบ้านเฮาพี่น้อง นึ่งข้าวใส่หวดพี่น้องเอ้ย ใส่หวดบ้านนอกเฮา ได้หน่อไม้สามยอด แล้วก็หวดพี่น้อง หวดบ่าวชัยกับพี่น้องขาดหมดเลย <laughs> บ่ได้นึ่งมานานเลย ขาดหมด บ่าวชัยก็บ่ได้ซื้อใหม่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงมื้ออื่นถ้าเบิ่งบ่าวชัยสิไปเยื้องกบเยื้องเขียดเด้อ ว่าจะได้หลายได้น้อย สำหรับพี่น้อง เจอกันมื้ออื่นมื้อแลง พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บ่าวชัยก็ไปเยื้องมาแล้วพี่น้องเนาะ ไปตั้งแต่ 2 ทุ่มพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ฮู้กี่ทุ่ม <laughs> ก็เกือบชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนมันก็ มันบ่ค่อยมีเขียดมีกบพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชัยสิเปิดให้เบิ่ง ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ດຽວບ່າວໄຊຊິສ່ອງໄຟສາຍໃຫ້. ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂຽດບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມີແຕ່ຂຽດ ກົບກໍບໍ່ມີ ຮ້ອງຢູ່ ແຕ່ວ່າຢູ່ທົ່ງນາໝົດ. ອັນນີ້ຂອງພໍ່ໃຫຍ່ນີ້ ກະປູ ກະປູພີ່ນ້ອງ. ດຽວບ່າວໄຊຊິເທເບິ່ງ. ແມງເມົາ ແມງເມົາ. ບໍ່ເຕັ້ນ ບໍ່ເຕັ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຕັ້ນພີ່ນ້ອງ ເຕັ້ນ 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 ເຕັ້ນເດີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົວນີ້ບໍ່ໃສ່ບໍ່ເທເດ້ ມີແຕ່ກະປູ ພໍ່ໃຫຍ່ ຂາຄຳ. ມາເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະປູນີ້. ຂຽດໜ້ອຍ ໂອເຄ ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ແຈ່ວມື້ເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍບ່າວໄຊຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບຄຸນຂອບໃຈຫຼາຍທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບບ່າວໄຊຈົນຈົບເນາະ. ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີກົບມີຂຽດເໝືອນເມື່ອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງນີ້. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.